Skill ประมาณนี้เลยนะครับ ชาร์จไว้ ไม่ต้องชาร์จก็ได้ปล่อยเลยปึ๊บ นี่ ปาดไปเลย โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ แล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาทำดาบ Saber V2 นะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ค่าหัว 2 ล้านแล้วนะครับ ค่าหัว 2 ล้านก็สามารถทำดาบ Saber V2 ได้แล้ว เดี๋ยวไปคุยกับ NPC หลังกอกัน พอเรามีค่าหัว 2 ล้านแล้วเนี่ย ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะ มันจะบอกให้เราไปจัดการบอส Saber นะครับนะ บอส Saber ก็จะอยู่ในปราสาทนี้เลย ตรงนี้ เราต้องพังประตูเข้าไปนะครับ บอสก็จะอยู่ในนี้เลยนะ ซึ่งบอสมันก็หายไปแล้วนะครับ ผมตีไม่ทัน เลือดเหลือ 2 ล้านกว่าๆ ตีคนเดียวไม่ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปเล่นในเซิร์ฟรวมให้คนอื่นมาช่วยตีด้วย โอเคฮะ เดี๋ยวไปเล่นในเซิร์ฟรวมกันดีกว่า โอเค ในเซิร์ฟรวมบอส Saber ยังไม่เกิด เดี๋ยวรอจนบอส Saber เกิดก่อนแล้วกันนะครับ ลองล่าค่าหัวเล่นๆแล้วกัน combo เดียวตาย โคตรโหด combo นี้ผมก็ใช้ประจำนะเนี่ย combo ที่ใช้ล่าค่าหัวอยู่ปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือ ผลประตู ดาบบลูกนะครับ แล้วก็ขาดำอัพ stat ตามนี้เลย จริงๆผมคิดว่าควรอัพ เลือดตันนะครับ แล้วก็ดาบ 4,150 แต่อัพผิดนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก โอ้ย ชิบหาย มัวแต่พูด อ๋อไม่ได้เปิด PVP เกือบโดนแล้วตะกี้ มา ลากมาครับ ดูด เอ้า เฮ้ย ดูดไม่โดน โอ้ไม่มีคอมโบต่อ เรียบร้อยอย่างนี้ อย่างนี้ล่วง โอเค ลากต่อ อ้าว เฮ้ย โดนลาด ลาก่อนประคำ บังอาจมาล้านกันเหรอ 3 รับ 3โอเคครับ เดี๋ยวรอจนบอสเซเบอร์เกิดเดี๋ยวผมมาอีกทีนะครับนะ เอาล่ะก็ขอโปรโมทร้านตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นร้านผมเอง ร้าน Sharky Shop นะ เปิดร้านทุกวันเลย ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ที่มันเทรดได้ อันนี้ก็จะเป็นเซตวัตถุดิบทำดาบใหม่ เซตที่เสกคาเคนนะฮะ ผลปีศาจใหม่ อันนี้ก็ขายแยกนะครับ รับทำไปโลก 3 รับทำฮาคิเกาะขั้น 6 ด้วยนะครับนะ แล้วก็มีขายอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ เซตทำหินเวทมนต์ผลปีศาจ รับทำของ V2 ต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเค เกิดแล้วครับผม สำหรับบอสเซเบอร์ รอตั้งนาน พังประตูเข้าไปเลย เดี๋ยว แอร์ไลน์คนอื่นก่อน เดี๋ยวผมโดนลุมฆ่า เราต้องใช้ดาบเซเบอร์ตีด้วยปะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ เปลี่ยนดาบดีกว่า ดาบอะไรดีวะ ดาบที่ตีระยะไกลได้ ดาบฟินิกซ์ ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย ล่วงไปแล้ว อะไรอ่ะ คุณสร้างความเสียหายเยอะสุด โอเคครับ ทีนี้มันให้เราไปคุยกับตัว NPC ตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ มารับ นี่มันจะให้เราไปหาของแล้ว หาเพชรสีฟ้า 5 ชิ้นนะครับ แล้วก็สมุดคาเคน 1 ชิ้น โอเค เดี๋ยวผมไปคราฟของก่อน คราฟเพชรฟ้าก่อนเลย มันต้องการ 5 เม็ดครับ คราฟตรงนี้เลยนะ 1 2 3 4 5 โอเค ตอนนี้ของก็ครบแล้ว มันต้องการอันนี้ 1 ชิ้นครับ แล้วก็เพชรสีฟ้า 5 ชิ้น เอาเลยฮะ ปั๊บ เสร็จเรียบร้อย เฮ้ย มันบอกเราว่าอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทัน คุณต้องการเปลี่ยนพลังกับ อ๋อ อันนี้คือ V2 แล้วเหรอ เฮ้ย V2 แล้วครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง damage กันสักหน่อยแล้วกัน skill ตีธรรมดา ตีธรรมดา 1,700 ครับ อันนี้คืออัพค่าพลังดาบตันแล้วนะ skill Z ล่ะ skill Z 13,000 เกือบ 14,000 ครับ ต่อไป skill X ปาดไป 11,000 ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะสำหรับ patch นี้ เชด ปาด เฮ้ย ลองเอาไปล่าค่าหัวสักคนสองคนดูดิ ลองเอาไปฆ่าสักคนสองคนก่อน ในเซิร์ฟรวม เฮ้ย มีตัวให้ลองเลยว่ะ เอ้า ฟันไม่โดน โอ้โห ปาดดาบไปตะกี้เลือดหายไปแบบข้อนึงอ่ะ ปาด ฟับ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  ปาดด้วยโยรู้ต่อ ตีธรรมดา โอ้โห เฮ้ย <laughs> ผมชอบ skill Z มันครับ เพราะว่ามันสามารถเจาะฮาคิสังเกตศัตรูได้เว้ย ดาบนี้ก็น่าจะล่าค่าหัวได้อยู่นะครับ โอ้ยโดนเปิด เฮ้ย ไม่นี่หว่า skill Z ฟึบฟึบฟึบอุ้ย ไม่โดน ปาดเข้าไป โอ้โห โซเข้าไปสับ ชุบชับ ชุบชับ ล่วง โอ้โห เฮ้ย โหดเอาเรื่องครับสำหรับดาบนี้ แต่ผมไม่ชอบ skill Z มันเท่าไหร่ skill Z ไม่ค่อยมีประโยชน์ในการล่าค่าหัวนะฮะ มี เอ้ย ไม่ใช่ skill X สิ skill X ไม่ค่อยมีประโยชน์ในการล่าค่าหัว แต่ skill Z นี่สุดยอดมากครับ นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับนะ แล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ไปอุดหนุนร้านผมได้นะ ร้าน Sharky Shop ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย